ลาก โอ้โหลื่นเชี่ยลื่น ลากครับลากดูครับโอ้โหตัวดี สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผม กับช่อง Kao Kabal Gang ของเรานะครับผมวันนี้ก็ มาลุยหมายเดิมครับผม คลองเปรมประชากรนะครับ นี้มาก็โอ้วันนี้มาช้ากว่าเมื่อวานนะครับผม เมื่อเช้าแวะเข้าไปดูเออแวะเข้าไปตกใน แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมช่วงนี้รู้สึกว่าน้ำทะเลจะหนุนนะครับผม ขยะเยอะทีเดียวก็เลยย้ายหมายครับมาตกตรงนี้แทน ก็มาลุ้นกันดูครับวันนี้ ก็วันนี้คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับวันนี้วันเสาร์นะครับ ดูครับหมายสวยนะครับ มาลุ้นกันดูวันนี้จะกินหรือเปล่าครับผม นี่นายเอกก็เตรียมตัวแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวก่อนนะครับผม ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผม ก็ได้มา เกือบสิบตัวแล้วครับแต่วันนี้ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ นี่จะเน้นหนักไปทาง ปลาตะเพียนนะครับผม ไซส์ประมาณ สองสาม นิ้วนะครับ ตรงนี้นเอกแล้วก็นู่นเลยไปตีสักไกลเลย ก็ยังกินเรื่อยๆแดดๆว่าโอ้โหเชือกคันพุ่ง ไม่อยู่ หัวนเอกออกไปข้างนอกเลยนะครับผม เนี่ยซูมได้
อื้อหือตอนนี้
ออกไปสักไกลเลยนะครับ นี่ครับได้ไซส์เนี้ย โอเคนะวันนี้ไซส์เนี้ยเยอะครับ วันนี้อุปกรณ์เราพร้อมนะครับผมนี่ไอ้เหี้ยเอ้ยล่วงอีก
เหี้ยปลาแล้วเดินปลาไล่สัตว์เอ้ย เสียของหมด
กระชงกระชังเรามีพร้อมนะครับผมวันนี้เราไม่ต้องกลัวแล้ว ปลาก็ขึ้นเยอะอยู่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยเป็นวงเป็นวงแต่ว่ามันยังไม่มาหมายตรงที่เราอ่อยไว้นะครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมครับตีสปิ๋ว เหยื่อก็เนี่ยครับเจออะไรก็ซื้อมาครับไม่ค่อยเน้นยี่ห้อเท่าไหร่ นู่นไปตีข้างนอกออกข้างนอกเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ เปลี่ยนมาหมายใหม่แล้วนะครับ หมายเดิมก็หมายเมื่อวานเนี่ย ก็มาสองคนตอนนี้กี่โมงไม่ได้เอาเชี่ยสองโมงครึ่งแล้วเว้ย ไวว่ะ วันนี้ปลาไม่ค่อยกินนะครับผมปลาค่อนข้างจะห่างอยู่ เพราะว่าเราไม่ได้มาหมายนี้ครับหมายนี้เลยต้องต้องอ่อยอีกหน่อยครับผม เดี๋ยวมันก็น่าจะกิน เนี่ยครับตกกันอยู่สองคน เหมือนเดิม วันนี้ปลาได้น้อยกว่าเมื่อวานแล้วก็ไซส์เล็กมากครับผมวันนี้ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เลย ไม่ค่อยน่าประทับใจ แต่ก็เอามันๆครับ เพราะว่าแม่น้ำแม่น้ำเสียอีกแล้ว ก็เลยมาตกที่นี่กันต่อครับ อืมนายเอกก็อยู่ตรงนู้นใช่ไหมทุ่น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 นี่ ผมก็อยู่ตรงนี้ โอเคดูกันต่อครับดูกันต่อ อุ้ยผิดคิวตัวใหญ่ครับลาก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  ลากครับลาก โอ้โหลื่น ลื่น ลากครับลากดูครับโอ้โหตัวดี ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ยเชี่ย ไม่ขาด หืม
จับปลาก่อน อยู่ปะเนี่ย
ถ่ายดิ อะไรเราลุงถ่ายอย่างนั้นเราเลยครับโอ้โห อ่ะ เอาผ้าจับเอาผ้าจับเออ โอ้ย โชว์ตัวดีอ้าวโอ้โหเฮ้ยแม่งเลอะเทอะหมดครับผม ปลาใหญ่แดกไอ้เชี่ยไม่น่าเชื่อ โอ้ยค่อยๆสัตว์เลย ลื่นเลยกูไอ้เชี่ยเอาเอา
เปลี่ยนรองเท้า
โชว์โชว์โชว์โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ครับโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ หมดเลยเหยื่อเหยื่อกระเด็น โอ้โหตัวใหญ่กินครับ โอ้ย ได้นึ่งแล้วมึง โอ้โห นึ่งแก้มน้ำบวยครับโอ้โหตัวใหญ่ใหญ่สุดเลยนะครับ โอเค โอ้ยเหนื่อยอ้าวนั่นไงนั่นไงนั่นไงลื่นเหมือนกัน ไอเอกเชี่ยเอา
ไม่เป็นไรพี่ได้อยู่
<laughs> แม่งลื่น
มันน้ำไง
มันน้ำฝนมันตกครับมันแฉะชิบหายหมดแล้ว
พี่เลน
เออ โอ้พังหมดครับผม เลอะเทอะไปหมด โอเค ตกต่อตกต่อได้เปล่า เออ
ผมต้องเหยียบเหยียบ
ตอนนี้ก็เงียบแล้วนะครับผม
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวอีกสัก สิบนาทีเดี๋ยวก็จะเก็บเบ็ดกันแล้วนะครับผมปลากินแล้ว จะซูมให้ดู อืม เห็นไหมครับนี่ของนายเอกเขา ช่วงนี้ห่างตัวแล้วนะครับแล้วหลังจากตัวใหญ่มาก็ห่างแล้วแดงของกูแล้วแดงกูแล้วปล่อยมัน โอเคเดี๋ยววัดปลาก่อนนี่เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวกลับกันแล้วนะครับผม แถมอีกไม้ครับแถมอีกไม้
อืมนั่งกิน เหมือนตรงนู้นเลย
อืม ก็จะมีช่วงกินถี่อยู่ช่วงนึงครับไซส์ดีๆเลย
แล้วช่วงนั้นกินแบบเจอตั้งกินลากกินลาก
เออ แล้วก็นี่ก็เริ่มเบาแล้วนะครับต่อตุ๊บตุ๊บตุ๊บเหมือนตัวเล็กครับวันนี้ตัวเล็กได้มาเยอะเลยไม่ได้ถ่ายไว้นะครับตัวนิ้วโป้งนี่ยังมีเลยนะครับ เรียกว่าแดกกันกระจายครับนิ้วโป้งนิ้วตีน ถอนแล้วถอนแล้วไม่อยู่ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันข้างบนนะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรวมครับแต่วันนี้ร้อนครับ ร้อนปลาก็เริ่มกินนะครับมันกินพักเดียวเอง แล้วก็เงียบแล้ว ขี้เกียจลงแล้ว นี่ครับทางลงเราก็ตรงเนี้ย โอ้ยลมจะใส่ร้อน อะไรวะ เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว ด้วยครับตกได้ตลอดแนวนะครับผม ใครใครจะตกตรงไหนก็เชิญตกนะครับผม ที่จอดรถก็พอได้นะครับผมจอดริมๆอะไรไหลทางเอานะครับผมเนี่ยก็มีรถจอดอยู่เขาก็ตกกันเยอะแยะไปหมด โอเค นี่ครับเดี๋ยวรอครับแน่ขึ้นมาแล้วก็ได้ size big ครับไซส์โลมาตัวนึงโอ้โหเห็นไหมครับนู่นนู่นโอ้โห โดดกระตุ้มตามนี่โอ้โห อือหือ
เดี๋ยวมาเชียว
ดูครับดูดูดูนี่ครับตัวใหญ่ไซส์เป็นโลเลย เห็นไหมครับผม โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมนี่มีปลาหมอด้วยนะครับผมปลาหมอสองตัวแล้วก็ปลา ปลาอะไรวะ ปลาตะเพียนเยอะนะครับผมโอเค โอ้ย รถมากูก็วูบวูบเลย เน่เน่เน่เดี๋ยวแผ่ให้ดูเน่ เห็นไหมครับเยอะแยะนะครับผม นี่เล็กๆเราก็ปล่อยไปเยอะนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ